สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องมาอีกแล้วนะสำหรับแผงจรนี้พี่ผมบอกเลยว่าหน้าพระนี้นะพี่นะเหมาสดๆร้อนๆนะครับนะเด็ดๆแน่นอนนะครับเข้ารับชมไปพร้อมกันแนวก็เริ่มต้นที่200นะครับก็รากยาวไปเลยพี่ราคาพี่นะ200 300นะครับนะพร้อมส่งทุกรายการนะครับเนี่ยแหนบยังอยู่เลยพี่เดิมๆเลยพี่ชุดนี้มาสดๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยแล้วกันฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันในการหาพระในชุดต่อๆไปนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสะดวกแบบไหนจัดได้แบบนั้นเลยพี่แต่จะเอารวดเร็วเลยโทรหาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอแล้วนะมาเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องแบบเขาเรียกอะไรให้กล้องมันชัดๆหน่อยนะจะได้เจาะลึกเจาะลึกนะครับเริ่มต้นรายการแรกนะครับ เอาปู่ทวดเลยดีกว่าแนวไหนๆก็เปิดมาแล้วพี่เนาะนี่ดูนี่ดูว่าเปิดดูว่าใส่กรอบไปเนี่ยแนวหลวงปู่ทวดครับพี่ เนื้อสวยนะ เนี่ยครับหลวงปู่ทวดนี่ออกวัดปราสาทหรือเปล่าเนี่ยวัดปราสาทหรือเปล่าพี่นะหลวงปู่ทวดเนี่ยนะอันนี้น่าจะเป็นวัดปราสาทนะโดยส่วนตัวคิดว่านะดูดิ สวยมากพี่บัวในรูเสียบเนี่ย แนวว่าจะเป็นบัวหรือเป็นรูเสียบนะนี่สวย หลังเดิมๆหลังแห้งๆหิ่งๆเลยนะครับหลังเดิมหลังแห้งและหลังหิ่ง300 บาทนะครับรายการแรกพี่นะประเดิมหน่อย300พร้อมส่ง300พร้อมส่งอันนี้เป็นตะกร้อหลวงพ่อสุดครับพี่นะลูกไม่ใหญ่มากนะพ่อสุดวัดกาหลงนับสารด้วยหวายนะครับตะกร้อหลวงปู่สุดวัดกาหลง นะครับโอ้โหนี่เดิมมากเอา200อ่ะลูกตะกร้อเนี่ยเขาสารไว้เนี่ย นะครับตะกร้อสารนะตะกร้อหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับพี่ นะครับเอา200 บาทนะตะกร้อเป็นโอ้ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่มากนะพี่ดูฝ่ามือดิเห็นไหมไม่ใหญ่มากนะครับตะกร้อเอา200นะครับเพราะว่าเราได้มาเราเล่นเลยนะครับเราไม่สนแล้วก็องค์นี้ อันนี้จะเป็นขุนแผนอุ้มนางนะครับนะอันนี้จะบวกจากความเก่านะครับสายมหาเสน่ห์ไม่ควรพลาดนะครับอันนี้พี่ได้เดิมๆแน่นอนนะครับมาพร้อมแขวนพร้อมใช้เลยพี่มาพร้อมกับแหนบนะครับนะเป็นหลังกุมาร นะครับหลังกุมารเอา300 บาทเดี๋ยวพี่ดูพื้นผิวด้านในนี่แตกปริแตกแย้และแตกรั่นนะครับนะแตกปริแตกแย้และแตกรั่นครับพี่นะพี่ดูคราบด้านในเนี่ย อันนี้ต้องใช้คำว่าพระยังอยู่ในสภาพเดิมเพราะผมไม่ได้แกะนะมาแบบนี้เลยผมก็จัดให้เลยเอา300นะครับอุ้มนางขุนแผนอุ้มนางเอาไป300 300แล้วก็พระสมเด็จครับพี่หมายเลข1นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ย คำว่าพระสมเด็จที่ผมเหมามานะครับนะพี่ลองดูเนื้อเนี่ยนะครับพระสมเด็จที่ผมเหมาอันนี้ต้องใช้คำว่าสวยพี่ เนี่ยครับพี่ดูนี่องค์นี้ต้องใช้คำว่าสวยนะแล้วสวยมากเนี่ยเห็นไหมดูเนื้อหามวลสารไม่ใช่พระทั่วๆไปพี่แนวนะพี่ๆน่าจะส่องและน่าจะมองกันออก เนื้อเขาจัดจ้านเนี่ยนะเนื้อจัดจ้านในย่านนี้เลยพี่อันนี้คือรอยปีรอยแย้มร่องรอยการเซ็ตตัวนะครับเขาเก็บพระไว้ไม่ดีพี่นะครับเขาเก็บพระไว้ไม่ดีอันนี้ผมต้องนำเสนอแบบว่าเขาได้มาเดิมๆนะผมไม่หากรอบใส่ด้วยนะครับมาแบบไหนผมจัดให้แบบนั้นเลยองค์หมายเลข1เนี่ยเอาไป300 บาทพี่พระเดิมนะเนี่ยครับพี่พระเดิมๆนะพระไม่หนาด้วยดูเนี่ยนี่ดูพิมพ์ดูฟอร์มเนี่ย300 บาทนะครับหมายเลข1ผมจัดให้เลยนะครับจัดให้เลยพี่อันนี้ไม่มีกรอบมาแบบนี้เลยพี่จัดให้นะครับหมายเลข1เอาไป300 บาท หมายเลข1 300 บาทองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เป็นปากน้ำปากน้ำองค์นี้เหมือนจะมีหมึกด้วยพี่ด้านหลังเนี่ย เอา200เนี่ยเอา200นี่แหละพี่นะปากน้ำองค์นี้นะสวยพี่นะพระเดิมๆเลยนะครับนะการันตีด้วยความเดิมของเขาเลยเนี่ย200 บาทนะปากน้ำผมให้เลยแบ่งให้นะพี่นะ200 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะเป็นพระสมเด็จองค์ต่อไปเลยองค์นี้นะครับนะอยู่ในกรอบพี่ดูเนี่ยนะครับนะดูเนี่ยต่อละองค์นะพี่นะต่อหน้าพระเลยไม่เคยแกะนะครับมาแบบไหนผมให้เลยนี่ดูองค์นี้เนี่ย องค์นี้ผมว่าน่าจะล่องรอยรักนะใช่ไหมรักหรือชาติแดงๆเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นรักแดงนะ นะครับผมว่าน่าจะเป็นรักแดงครับพี่นะครับนะคุมพื้นผิวองค์พระอยู่ นะครับคุมพื้นผิวองค์พระอยู่โอ้โหนี่พระเดิมจริงๆเนี่ยพี่ดูเนี่ยแม่เนี่ยความเก่าเนี่ย แนวความเก่าเนี่ย สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้ผมเอา เท่าไหร่ดีพี่นะครับผมเอาเท่าไหร่ดีเอาไป300แล้วกันพี่หมายเลข2เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยและเป็นเนื้อที่ธรรมชาติที่เราได้มาแบบนี้เลยพี่เอาไป300 บาทแนวองค์นี้นะเอา300 บาทครับพี่ พี่ๆทุกท่านนะครับนะที่ปิดพระกับผมนะครับนะกรุณาแจ้งราคาผมด้วยนะครับกลัวจะไปคิดเกินไม่ใช่หรอกนะครับนะถ้าให้ถามราคาผมเดี๋ยวผมคิดเกิน <laughs> นะครับเอาเป็นว่ามาพี่ๆแจ้งราคาผมด้วยนะครับนะที่ปิดพระกับผมนะครับนะโปรดฟังราคาให้ผมด้วยนะองค์นี้พี่นะ300แต่ถ้าเป็นพระสมเด็จผมเขียนไว้อยู่แล้วนะก็รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เลยนะองค์นี้น่าจะเป็นพระสมเด็จโตครับพี่นะสมเด็จโตอันนี้เป็นพระผง เป็นพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตอันนี้น่าจะเป็นออกวัดปราสาทหรือเปล่าพี่พระผงรูปเหมือนอะ ใช่ไหมเนี่ยดูเนื้อดิ นี่ครับเนื้อนี่ปึ๊กเลยนะครับไม่ใช่เนื้อแบบกระด้างกระด้างนะครับนะปัดสึกอันนี้สึกจริงสึกแบบใช้ธรรมชาติเนี่ยแล้วผมก็ไม่เคยไปยุ่งไปงัดแงะดูยางเด นะครับผมก็ไม่เคยไปยุ่งไปงัดแงะเอา300ง่ายดีไหมพี่300 บาทนะครับพระผงรูปเหมือนสมเด็จโต300ดูหน้าพระผมได้นะครับพี่ๆจ๋าพี่ๆดูหน้าพระผมได้นะจ๊ะพี่ๆดูหน้าพระผมได้นะจ๊ะแล้วก็ชิ้นนี้นะครับนะผมขออนุญาตน้ำออกจากซองผมขออนุญาตน้ำออกจากซองครับพี่นะครับองค์นี้ก็จะเป็นผมดูแล้วว่าน่าจะเป็นพระ น่าจะเป็นหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าไหมหรือจะเป็นพระที่ไหนอะดูดิ จะมีปางยืนอยู่3ปางอะนะครับอยู่ในเรี่ยมเดียวกันอะ เนี่ย นะครับด้านหลังเป็นยันนูนนะ นะครับด้านหลังเป็นยันนูนนะพี่ มีอยู่3องค์เนี่ย นะครับมีอยู่3องค์ผมเอา 400นะครับ400 บาทมีอยู่3องค์พี่พระเก่ามากนะความเก่านี่บอกเลยว่าทะลุกรอบนะครับความเก่าบอกเลยว่าทะลุกรอบครับพี่เอาไป400 บาทนะครับพระ3องค์อยู่ในเลี่ยมดูในเลี่ยม3ห่วงอย่างสวย400 บาท 400 บาทแล้วก็องค์นี้เลยพี่นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาอยู่ด้านบนแล้วนะครับเล่นเลยอันนี้เป็นตลับสีผึ้งนะเจ้าของเอาใส่เขาเรียกอะไรนะเอาใส่กับผ้าไว้แบบนี้เลยพี่ผมได้มาแบบนี้เลยนะนี่ดูเนี่ยด้านในน่าจะมีเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะดูเนี่ยมีสายสิญจน์ มีตะกรุดสาริกานะครับอันนี้เกี่ยวกับโชคลาภค้าขายนะครับน่าใช้พี่โชคลาภค้าขายนะครับมีได้สายสิญจน์มีตะกรุดสาริกามีไม้มงคลนะครับนะมีเขาเรียกอะไรสาริกานะครับที่แกะเป็นรูปนกอ่ะแล้วก็มีตะกรุดเงินมาด้านในแล้วก็มีปลาป่ะเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนี่ย สวยพี่นะครับสวยเลยล่ะสำหรับชิ้นนี้นะนะครับนะเอาตลับสีผึ้งนะเอาแบบนี้เลยผมใส่ซองให้เลยเอา300นะครับมาอย่างนี้เลยผมใส่ซองให้แบบนี้เลยใครอยากได้นะราคาเบาๆพี่แล้วแท้ง่ายด้วยเอา300นะครับเอาไว้ใช้ค้าขายเอาไว้ใช้เจรจานะครับเอา300 บาทแล้วก็องค์นี้ ในถุงนี้มีอะไรบ้างอ่ะผมเทเลยแนวนะเทเลยดีกว่า พระปิตาหลังแบบนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับหลังแบบนะองค์เนี้ย เอา200พี่ นะครับ200 บาทนะครับพระปิตาองค์นี้นะ อันนี้เป็นหลังแบบหลวงพ่อแก้ว นะครับเนื้อสวยเนื้อสวยนะพี่นะนะครับเนื้อสวยจัดจ้านฝากกดถูกใจ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะพี่นะนะครับสวยจริง200นะครับ200 200พี่ราคาค่อยๆขยับเอาส่วนองค์นี้นะครับเกศบัวตูมดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ดูเนี่ยนะครับได้มาเดิมๆเลยนะครับนะจัดให้ผู้พี่ๆเลย นะครับได้มาเดิมๆเลยพี่จัดให้ผู้พี่ๆเลยแล้วกัน นี่ดูด้านข้างเนี่ย เกศบัวตูมผมเอาราคากระชับมิตรเลยหมายเลขอะไรหมายเลข3เนาะ200นะครับเอา200 บาท นะครับเดี๋ยวจะหาผมเอารุนแรงนะพี่นะ200 300ราคาขยับอยู่ประมาณนี้นะนะครับราคาสำหรับผู้พี่ๆนะครับนะแผงจรทุกท่านก็ราคาประมาณนี้แหละองค์นี้เอา200ครับพี่นะเกศบัวตูมนะพี่ดูเนื้อดูหน้าดูพิมพ์ดูทรงนะครับนะและดูค่าแป้งขาวๆ200 บาทราคานี้นะครับเป็นราคากระชับมิตรนะครับเกศบัวตูมนะครับ200 บาทขออนุญาตหาซองใส่นะครับ200 บาทนี่ขออนุญาตหาซองใส่หมายเลข3นะครับหมายเลข3 200 บาท นะครับหมายเลข3เอา200หมายเลข3 200 บาทนะครับนะยังไม่จบหรอกพี่นะครับยังไม่จบองค์ต่อไปนะครับหมายเลข4เลย องค์นี้นะครับต้องใช้คำว่าพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเกตทะลุซุ้มนะครับพระองค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะถอดออกจากเลี่ยมพี่เทียนยังติดอยู่เลยนะครับเทียนยังติดอยู่เลยพี่ แกะออกจากเลี่ยมเลยนะครับเลี่ยมมาด้วยนะครับเราไม่ไหวนะครับเราขอแต่องค์พระเลยแล้วกันเนื้อเขาสวยนะครับนะถูกอกถูกใจผมเหลือเกินเนื้อเขาสวยถูกอกถูกใจผมเหลือเกินเลยพี่นะครับนะพื้นผิวนี่จะเป็นรอยขรุขระรอยขรุขระหน่อยๆนะครับนะ แล้วเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่นะครับนะเนื้อขั้นนี้แล้วก็เนื้อขั้นนี้แล้วก็นะครับสวยมาก สวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติเนี่ยมาสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติ พี่ดูเนื้อเนี่ยเห็นไหมดูเนื้อเนี่ยความหนึบความนุ่มเนี่ย นี่ครับนะอาจจะมีรอยปีรอยแย้รอยร่องบ้างนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติและเป็นธรรมดาพี่ เอาอย่างนี้แล้วกันพี่สำหรับองค์นี้นะ300 บาทนี่ครับหมายเลข4เอาละพี่นี่ครับขยับมานิดนึงหมายเลข4เอาไป300 บาทนี่ครับนะหมายเลข4ขออนุญาตเขียนนะพี่นะหมายเลข4เอาไป300 บาท นี่ครับหมายเลข4 300แล้วก็หมายเลข5เลยไหมเอาไหมหมายเลข5เลยไหมอันนี้เป็นนี่พี่ดูเนื้อเนี่ยอันนี้ไม่มีกรอบมานะมาแบบนี้เลยพี่นะครับองค์นี้เป็นเขาเรียกว่าอกครุฑนะครับนะบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑครับพี่ เนี่ยความสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติของเราความสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติของเราพี่ดูเนื้อเนี่ย สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์อกครุฑ สวยพี่พระธรรมชาติเลยนะอกครุฑนะอันนี้บางขุนพรหมพี่นะอกครุฑบางขุนพรหมแล้วดูพี่ดูพระดิมาเดิมๆเลยมาเดิมๆเลยพี่หน้าเก็บหน้าแขวนและหน้าใช้นะพี่นะพระแบบเนี้ย นะครับมาเดิมๆเลยพี่หน้าเก็บหน้าแขวนและหน้าใช้เอาไป300 บาทนะครับหมายเลข5นะครับบางขุนพรหมหมายเลข5เอาไป300 บาทนะครับใส่ซองไว้เลยใส่ซองได้เขียนหมายเลขไว้นะครับหมายเลข5 300 บาทนะครับหมายเลข5 300วันนี้พระสมเด็จเยอะนะวัดเกตต่อเนื่องเลยนะครับวัดเกตต่อเนื่องเลยพี่นะครับองค์นี้เป็นกี่ชั้น1 2 3 4 5 6 7 ชั้นนิยม นะครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นวัดเกต7ชั้นนิยมครับพี่ สวย นะครับสวยและพระเขาได้เดิมพี่นะครับสวยและพระเขาได้เดิมนะพี่นะนะครับสำหรับวัดเกตองค์นี้ บางๆเบาๆพี่นะครับนะราคาบางๆเบาๆพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย ใสแกร่งเก่าหนึบและนุ่มนะครับใสแกร่งเก่าหนึบและนุ่ม200หมายเลข6นะครับหมายเลข6เอาไป200 บาทนะครับขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคานะครับหมายเลข6นะครับหมายเลข6เดี๋ยวขออนุญาตเขียนเลยพี่นะหมายเลข6 200นะครับหมายเลข6เอา200วัดเกตนะแบ่งให้พี่นะแบ่งปันกันไป นะครับแล้วก็องค์ต่อไปองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกรุนาดูนนะครับนะนาดูนเนี่ยพี่ เนื้อสวยนะนะครับนะหน้าปกนาดูน นะปกนาดูน สวยพี่พระเนื้อดินแห้งแก๊กเร็วเนื้อดิ200นะครับ200 บาทปกนาดูน เอา200ปกนาดูน200แล้วก็ ชิ้นนี้เป็นราหูนะแกะจาก น่าจะเป็นชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งนะครับนะ เป็นเสือหรือเปล่าพี่เนี่ยนะกระโหลก นะครับนะเป็นเสือป่ะเธอแกะเป็นราหูนะ แล้วมีพวงกุญแจด้วยแนวเนี่ยมีพวงกุญแจห้อยด้วย แปลกว่าพี่ไม่เคยเจอ เอาไป200นะไป200 บาทผมได้มาอย่างนี้เลยเนี่ยเอา200นะเอา200แล้วก็องค์นี้แนวองค์นี้เป็น พระศิวลีหลวงปู่ทิมวัดราชไร่เนี่ยพระศิวลีกับพี่บอลทองยังอยู่เลยนะครับเดิมๆเลยพี่นะครับบอลทองเดิมๆเลย พระศิวลีหลวงปู่ทิม นะครับสำหรับศิวลีหลวงปู่ทิมนะพี่นั้นด้านหลังจะมีพลอยนะครับด้านหลังจะโรยพลอยนะครับด้านหูเห็นชัดๆนะเห็นชัดๆแล้วเนื้อสวย นะครับเห็นชัดและเนื้อสวย ด้านหลังโรยพลอยครับพี่ อันนี้เก่าจริงนะครับอันนี้เก่าจริง นะครับด้านหลังโรยพลอยแบบเนี้ย สำหรับพระศิวลีนะ300นะครับพระศิวลี300แล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นผมไม่มั่นใจเป็นที่ไหนนะแต่มีรอยซ่อมมาเนี่ยซ่อมโบราณเนี่ย นะครับเป็น10 ทัศของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเปล่า สำหรับองค์นี้นะครับ10 ทัศของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมป่ะพี่ นะครับพระสวยนะพระสวยนะ10 ทัศนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม แนววัดดอนยายหอมองค์นี้สวย นะครับสวยเลยล่ะ ด้านหลังจะเป็นเขาเรียกอะไรอักขระเลขยันต์นะครับด้านหลังนะ เอา200นะครับไหนๆก็ซ่อมมาใช่ไหมนะแบ่งให้นะแบ่งพุทธคุณให้เอา200พี่พระสวยเลยพระบ้านๆเดิมๆเนี่ยเอา200เนี่ย200 บาทแล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไรเหรียญครูบาศรีวิชัยครับพี่เนี่ยเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับเอา200นะครับครูบาศรีวิชัยเผื่อพี่ๆท่านใดเขาเรียกอะไรเผื่อพี่ๆท่านใดต้องการนะครับนะต้องการพุทธคุณท่านแนววัดพระธาตุในพี่นะวัดพระธาตุอะไรนะ อ่านไม่ออกกับพี่นะ เนี่ยนะอ่านไม่ออกกับพี่ เชียงใหม่อ่ะแนววัดพระธาตุอะไรเนี่ย200นะ200นะครับ200 บาทแล้วก็ องค์นี้นะองค์นี้ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะครับพิมพ์เจดีแล้วบางขุนพรหมแบบ 100% นะครับพิมพ์เจดีบางขุนพรหมแบบ 100% ครับพี่ ไม่ใช่ธรรมดาพี่นะนะครับพระสวยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะพี่นะนะครับพระสวยนะดูดิ อันนี้เป็นบางขุนพรหมครับพี่ด้านหลังจะเป็นร่องกระดานหน่อยๆสำหรับองค์นี้แนวนะพิเศษสุดๆเลยเอา300นะครับ300 บาทนี่หมายเลขอะไรเนี่ยหมายเลข6นะครับหมายเลข6เอา300ใช่ไหมหมายเลข6ไหม หมายเลขโอ้ยหมายเลข7อะดินะครับหมายเลข7ครับพี่ไม่ได้หมายเลข6นะหมายเลข7 300พี่บางขุนพรหมน่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะ สวยพี่ดูคาบดิ พรามได้เดิมมีพี่นะครับดูด้านหลังนี่ยังมีกาวติดอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูกาวนี่ยังมีกาวติดเลยน่าจะไปติดกับอะไรมาเนี่ยเอาไป300พี่แบ่งให้นะครับหมายเลข7นะครับหมายเลข7ขออนุญาตเขียนนะครับขออนุญาตเขียนพี่เอา300 บาทนะครับหมายเลข7หมายเลข7แล้วก็องค์ต่อไปนะครับนะตามไปด้วยหมายเลข8องค์นี้เลยสวยพี่ดูพิมพ์เนี่ย นะครับดูพิมพ์ดูทรงดูเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย นะครับนะดูพิมพ์ดูทรงและดูเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย อันนี้ต้องใช้คำว่าสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติ เอาพี่ดูเนื้อดิ หนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะครับนะสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติ เห็นไหมหนึกนุ่มเลยแนวพระก็คือพระธรรมชาติพี่พระเดิมไง สวยๆแบบนี้นะครับนะใครไวใครได้ สวยๆแบบนี้นะครับใครไวใครได้พี่ดูดิ แบ่งปันกันไปนะครับนะแบ่งปันกันไปพี่ สำหรับองค์นี้นะเอาไป400นะครับหมายเลข8นะหมายเลข8ครับพี่เกตทะลุซุ้มด้วย400 บาทนะครับหมายเลข8ขออนุญาตหาซองก่อนนะครับหาซองใส่ก่อนหมายเลข8 400เดี๋ยวสักครู่นะพี่นะครับสักครู่นะหมายเลข8นะครับหมายเลข8เอาไป400 บาทนะครับหมายเลข8 400แล้วก็องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับนะน่าจะเป็นครุฑด้านหน้านะใช่ไหมน่าจะเป็นครุฑด้านหน้าและด้านหลังเป็นสัญลักษณ์อะนะลงกุพี่พระลงกุ พระลงกุแบบ 100% เลยพี่นะครับนะพระลงกุแบบ 100% เลยพี่ ดูเนื้อดีไหมพระลงกุนะครับนะพระลงกุแล้วนะครับนะธรรมดาเนี่ยด้านหลังเนี่ยพี่ดูดิ คราบไข่ขึ้นเต็มเลยนะพระดูง่ายสบายตานะองค์นี้เอา300ไม่รู้ว่าเป็นกุไหนนะ ใครดูเป็นบ้างใครดูเป็นเอาไปพี่เนี่ยสำหรับองค์นี้นะใครดูเป็นเอาไปเนี่ยนะพระลงกุเนี่ยนะด้านหน้าเป็นพญาครุฑไหมคล้ายๆพญาครุฑเลยเนาะ300 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยครับก็จะเป็นพระปิตานี่ครับอันนี้จะเป็นพระปิตาสายชลบุรีนะครับนะหลังจะออกอุ้มๆหน่อยนะครับเขาเรียกว่าหลังเบี้ย นะครับหลังจะออกอุ้มๆหน่อยพี่เนี่ยหลังเบี้ยเอา200นะครับ200ในที่ที่นี้คือพร้อมส่ง นะครับ200พร้อมส่งครับพี่ สวยนะสวยเดิมๆเลยพี่เอา200 บาทนะครับ200 บาทแล้วก็นะครับองค์นี้เป็นท้าวเวสนะพี่นะครับท้าวเวสเนื้อผงพุทธคุณ นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นท้าวเวสเนื้อผงพุทธคุณ และท้าวเวสองค์นี้นะผมบอกเลยว่าความเก่าไม่ปราณีใครจริงนะความเก่าไม่ปราณีใครจริงพี่ท้าวเวสนะพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย สวยมากนะครับนะดูดิผงพุทธคุณ สวยๆแบบนี้200 บาท เนี่ยผงพุทธคุณสวยๆแบบนี้เอา200 บาทนะครับท้าวเวส200แล้วก็ปากน้ำนะอันนี้เป็นปากน้ำองค์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะองค์ที่ไม่ได้อยู่ในกรอบนะครับไม่ได้อยู่ในกรอบพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับคือมาเดิมๆเลย นะครับมาเดิมๆเลยอันนี้ไม่ได้อยู่ในกรอบนะเอา200เหมือนกันนะครับ200 บาท ปากน้ำไม่ได้อยู่ในกรอบนะครับ200 บาท200 บาทแล้วก็พระสมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้เป็นหมายเลข9สมเด็จหมายเลข9โอ้โหนี่เป็นไงกระแสเนื้อ นะครับเป็นไงกระแสเนื้อพี่นะสมเด็จหมายเลข9หมายเลข9นี่ต้องบอกเลยว่าในเนื้อของเขาเด็ดจริงนะเห็นไหมของเขาเด็ดจริงหมายเลข9สวยหนึบนุ่มดูง่ายพี่แนวเม็ดมวลสารแน่นๆเม็ดมวลสารเยอะเลย นี่ค้างไว้เลยนะครับนะนี่ค้างไว้เลยพี่นะเม็ดมวลสารเขาแน่นนะครับแล้วดูด้านหลังเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นรอยแตกระยิบระยับนะครับด้านหลังก็จะเป็นร่องรอยการแตกแบบระยิบระยับครับพี่ทั่วทั้งองค์พระ นะครับทั่วทั้งองค์พระครับพี่แตกระยิบระยับ นะครับดูดิ แตกระยิบระยับทั่วทั้งองค์พระ สวยนะครับจริงๆเลยสวยนะพี่นะ สำหรับองค์นี้นะ นะครับสำหรับองค์นี้เอา200 บาทหมายเลข9นะครับหมายเลข9เอาไป200 บาทนะครับนะ200 บาทครับพี่หมายเลข9แล้วขออนุญาตหาซองใส่นะครับขออนุญาตหาซองใส่พี่หมายเลข9ไป200 บาทนะครับ200 บาทนะครับ หมายเลข9 200แล้วก็ หมายเลข10ครับพี่นะองค์นี้ก็จะเป็น ของน่าจะเป็นของบางขุนพรหมนะบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พี่ นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่องค์นี้ก็เอาไป200 บาทเหมือนกันนะครับ200 บาทเหมือนกันพี่นะโอ้โหสวยมากนะต้องบอกไว้เลยว่าองค์นี้นะพี่นะมีรอยกระเทาะเห็นไหม แม่เนื้อเขาสวยจริง นะครับเนื้อเขาสวยจริงพี่มีรอยกระเทาะด้วย เอา200 บาทนะครับเอาละพี่หมายเลข10นะครับนะหมายเลข10 200 บาทโอ้ยพระเดิมๆแบบนี้พี่ขออนุญาตแกะกรอบนะขออนุญาตแกะกรอบนะจะได้เห็นจะได้เห็นกันพี่นะขออนุญาตแกะกรอบสักครู่เดียวนะครับนะแกะกรอบสักครู่เดียวพี่นะครับโอ้ย องค์นี้เนื้อสวยนะ200เองนะเปิดราคาแบบหลุดๆไปนะนะเป็นราคาแบ่งปันพี่ นะครับเอา200 บาท เดี๋ยวผมแกะกรอบออกก่อนแล้วนะจะได้เห็นกันแบบชัดๆเนี่ยจะได้เห็นกันแบบชัดๆครับพี่นะพระสมเด็จคล้ายๆเป็นอกคุดเลยเนาะ นะครับเป็นหมายเลข10นี่ครับหมายเลข10นี่ดูเนื้อเนี่ย ลั่นกระเทาะกระเทาะเลยไหม นะเอา200 บาทนะขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคาแนบนะขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคาพี่แนบกรอบเดี๋ยวใส่ทีหลังแนบหมายเลข10เอา200 บาท บอกแล้วพระวันนี้ธรรมชาติเดิมๆเลยพี่นะครับใครไวใครก็ได้ไป นะครับใครไวใครก็ได้ไปพี่อันนี้จะเป็น หลวงพ่อน้อยแนวนะหลวงพ่อน้อยธรรมศาลาครับพี่แนวหล่อโบราณ แนวหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยธรรมศาลา นี่ดูด้านหลังเนี่ย เป็นไงสวยพี่นะพระเรื่องพระได้ความเป็นธรรมชาติพระได้ความเป็นธรรมชาติอันนี้เขาเรียกได้สวยนะได้สวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติเอา300นะพ่อน้อยนะพ่อน้อยเอา300 บาทนะพระสวยดิพระสวยเดียว300องค์นี้ผมเสียดายนะครับซ่อมโบราณมาพี่นะขอซ่อมโบราณมาดูพระเกศท่านเนี่ยเกศท่านจะมีตุ่มๆด้วยนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นยุคสมัยไหน นะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นยุคสมัยไหนแต่ที่รู้ว่าองค์เนี้ยพี่เก่าแบบได้ใจเลยเก่ามาก สำหรับองค์นี้นะพี่นะเก่ามากนะครับดูด้านหลังเนี่ย องค์นี้ผมเอา200นะครับนะถึงจะซ่อมมาพี่แต่เนื้อดูดีนะครับถึงจะซ่อมมานะพี่นะแต่เนื้อดูดีมาก200 บาทนะครับนะเอา200 บาทครับพี่หมายเลข11นะครับหมายเลข11ครับพี่เอาไป200 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองก่อน หมายเลข11ใช่ไหมหมายเลข11ดิ200 บาท เนี่ยพี่เนี่ยเข้ามาเลือกดูนะพี่นะพระสมเด็จบ้านๆแบบเนี้ยไม่ค่อยได้เจอนะครับไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะไม่ค่อยได้เหมามาแล้วก็อีกองค์นึงนะครับอีกองค์นึงก็จะเป็นพระขุนแผนองค์นี้นะครับองค์นี้เขาเหมือนจะเคลือบนะ นะครับเห็นไหมขุนแผนเคลือบอะแต่ก็ร่องรอยการใช้ก็อาจจะมีความเก่าก่อนหลุดล่อนออกไปบ้างนะครับนะร่องรอยในการใช้จะมีความเก่าก่อนหลุดล่อนออกไปบ้างพี่ เนี่ยสำหรับองค์นี้นะดูเนื้อดิ เนื้อปริเนื้อแย้เนื้อลั่นแหละนะครับนะนี่ด้านหลังเนี่ย นะครับด้านหลังนี่บอกเลยว่าอาจจะมีเขาเรียกอะไรร่องรอยการกระเทาะหลุดล่อนออกไปนะครับองค์นี้เอา300ครับพี่ขุนแผนคล้ายๆขุนแผนเคลือบพี่เนื้อสวยนะครับเอา300 บาทขุนแผนนะครับขุนแผนเอา300เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ด้านบนแล้วกัน แนวขุนแผนแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะหมายเลข12นะครับองค์นี้เป็นเขาเรียกว่า เป็นพิมพ์นะครับนะเป็นพิมพ์สังคติหูช้างครับพี่บางขุนพรหมเนื้อไม่ต้องพูดถึงพี่ดูเนื้อเดียว นี่ครับเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงค่อยๆไล่ให้ดูได้เลยพี่นะครับบางขุนพรหมสังคติหูช้าง สวยแบบนี้นะครับนะใครโจทย์ใจไหวสวยแบบนี้ใครโจทย์ใจไหวพี่เนี่ยบางขุนพรหมสังคติหูช้างเอา400 บาทนะครับนะ400 บาทหมายเลข12หมายเลข12 400 บาท แหมราคานี้เป็นราคาที่สุดคุ้มนะพี่นะครับเป็นราคาที่สุดคุ้มเลยพี่หมายเลข12นะครับสังคติหูช้าง400 บาทนะครับหมายเลข12ขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคานะครับหมายเลข12ขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคาพี่หมายเลข12 400 บาท400 บาทนะครับนะองค์ต่อไปองค์นี้เลยพี่สำหรับองค์นี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นละ3ปื้มไหม ในพี่ดูเนื้อ3ปื้มเนี่ยหนึกนุ่มดูง่ายสบายตาเลยพี่นะครับ3ปื้มนะครับเนื้อหนึกนุ่มดูง่ายสบายตา นะครับ3ปื้ม องค์นี้มีรอยซ่อมมาหน่อยนะใช่ไหมเนี่ยรอยซ่อมเนี่ย3ปื้มมาไป300สวยพี่สวยที่เนื้อพี่อันนี้ซ่อมโบราณด้วย นะครับซ่อมโบราณด้วยพี่ดูดิแทบจะไม่เห็นเลยเนี่ยเห็นไหม300 บาท หลวงพ่อกลวยขี่ไก่พี่นะครับนะหลวงพ่อกลวยอันนี้ หูเนื้ออย่างก็บางขุนพรหมนะครับนะเนื้อจัดจ้านมากนะครับเนื้อเขาจัดจ้านมากครับพี่นะสำหรับบางขุนพรหมองค์นี้นะ หูเนื้อแบบแล้วต้องใช้อะไรใช้บอกว่าเนื้อสุดๆเลยดีกว่า นะครับนะเนื้อสุดๆเลยดีกว่าพี่ บางขุนเอ้ยไม่ใช่บางขุนพรหมเดียวหูนี่เป็นอย่างก็บางขุนพรหมเนี่ยพี่นะพูดไปพูดมานึกว่าบางขุนพรหมเลยหลังกระดานด้วยเนี่ย300พี่หลวงพ่อกลวยขุนแผนหลวงพ่อกลวยขี่ไก่300 บาท นะครับขุนแผนหลวงพ่อกลวยขี่ไก่300 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้พี่นะครับนะองค์นี้เป็นยักษ์วัดระมุดนะครับนะยักษ์วัดระมุดครับพี่หล่อโบราณหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วพี่นะครับหล่อโบราณครับพี่ยักษ์วัดระมุด นะครับยากพี่นะครับจะเจอที่อื่นยากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับยักษ์วัดละมุดนะครับด้านหลังเนี่ยดูกระแสได้หล่อโบราณแบบ หล่อได้สวยอะแนวหล่อโบราณเขาหล่อได้สวยพี่หล่อได้แล้วมีมิตินะครับสวยมีมิติเป็นธรรมชาติ นะครับสวยมีมิติและเป็นธรรมชาติ สำหรับองค์นี้นะ300 บาท รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่สมเด็จวัดระฆังแนมนะวัดระฆังเลยพี่ดูเนื้อนี่นะครับค่าแป้งขาวๆนวลๆสวยๆเลยเนี่ย สมเด็จวัดระฆัง นี่ดูเนื้อนี่ นี่ครับ เนื้อนี่แบบว่าเขาเรียกอะไรเนื้อเขาโซนสวยเลยพี่แป้งแห้งๆแป้งเดิมๆแป้งเก่าๆครับพี่ค่าแป้งโรยพิมพ์แนวนะพิมพ์เขาสวยคมชัดลึกนะครับดูแล้วมีความว่ามีความผิวไหวมีความสง่างาม แนบนะมองแล้วมีความสง่างามดูเนื้อด้านหลังเนี่ยเห็นไหมจะมีเม็ดมวลสารแนบนะที่หนาแน่นแนบที่หนาแน่นและเนื้อจะมีความแกร่งแฝงไปด้วยความเก่าแห้งหนึกนุ่มนวลตา แนบ อันนี้คือเขาเรียกว่า ครบสูตรอะพี่แนบไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมเศษไม้เศษก้านธูป เศษไม้เศษก้านธูปนะครับนะเขาจะมีนะครับนะโอ้แป้งข้าวเหนียวกล้วยนะครับนะกล้วยอะไรขี้เถ้าไส้เทียนใช่ไหมเทียนพระบูชาพระประธานผงใบลานเผาดอกบัวสัตบุตรอะไรดอกมะลินะครับนะดอกกาหลงยอดสวาดยอดลักซ้อนใช่ไหมนะครับนะโอ้โหมวลสารเขาเยอะนะครับนะสมเด็จวัดระฆังครับพี่เป็นมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ยที่ท่านสมเด็จโตได้รวบรวมไว้พี่โอ้โหเยอะนะพี่ลองเข้าไปอ่านดูได้นะผมจำได้แบบคร่าวๆพี่ มีเรื่องของดีๆพี่สั่งเอาไป800นะครับ800หมายเลข13นะครับเป็นราคาแบ่งปันนะพี่นะใครไวใครได้พี่ดูดิไม่เหมือนที่ไหนเลยนะครับนะบอกเลยสวยๆเลยพี่เอาไป800นะแบ่งให้800 บาทนี่ครับหมายเลข13 800 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ